เราจะมาประกอบที่ให้น้ำแมวนี่น้องแพนนี่น้องแพนนะครับเอาหมุนออกมาครับเอาตูดใส่ครับนี่อ๋อไม่เข้าเฮ้ยไม่เข้าเฮ้ยโอ้ใส่ไม่ถูกเอาหมุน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 มือประกอบมีกระลอนนะครับแล้วก็
แล้วสรุปอันนี้มันคืออะไร
อันนี้จะเป็นรูตรงนี้แล้วน้ำจะไหลมานี้ครับอ่ะ
ไหนลองเอาน้ำมาใส่ดิ
มันใช่เหรอมันก็คว่ำนี่แบบนั้นน่ะ
ทำไมมันใส่ไม่ได้ล่ะ
ฮะ
มันใส่ยังไงอะ
มันไม่มีที่ประกอบให้
เราก็ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวมันมีอีกไหม
อ๋อนี่ไงมันมีล็อตของมันอยู่นี่
มันมีนะ
ฮะ
นะ
ไงล็อกมันนะ
อ๋อเอาน้ำใส่ก่อน
ไม่ล็อกดูก่อนไม่เป็นไร
นะ
นี่ไงตรงนี้
ล็อกก่อน เวลาแมวมันกินครับน้ำก็จะไหลลงเรื่อยๆเราไม่ต้องเติมบ่อย
มันมีของอีก
อันนี้เลี้ยงไก่ก็ได้นะครับเลี้ยง
นี่ไงได้ละ
มีของอีก
ไก่ก็ได้ ไหน
นี่
นี่มีอะไรมาเอามาโชว์มาโชว์ นี่สั่งจากอินเทอร์เน็ตนะครับ
มีฮอดที่
เอาทีละอย่างเอาทีละอย่างเอาอะไรก่อน
นี่ดูอันนี้
อันนี้คืออะไร
แถม
มันคือที่ไว้
ก็อันนี้เลยเนี่ย
เอา
อันนู้นอันนั้นมันกระดาษ
แม่นี้คือที่เอาไว้ดู
เอาแมวมาทดลองสิ
แกไอ้นั่นเจ้าแมวมาทด
ที่เราไปจับ
ลองถูขนแมว
อันนี้ปลา
นี่ปลานะครับปลา
ตัวละ
ตัวละเท่าไหร่
14 บาทใน Shopee
อุ้ยยอ อันนี้คือทาสแมว <laughs> มาแล้วครับแมวหัวหลักขอคอนมาเลยกู นี่มันชื่ออะไรนะ
ไมโล
ไมโลนะครับปลาไปไหนก็ไป
มันหายไปหลายวันแล้วนะ
ไม่ดีไมโล
เอาทีนี้ให้น้องแพนถูนะครับ
มีมาปะ
อ้าว นี่คืออะไรปลาถูเปล่า
ปลานิล
ลองให้มันกินดิมันจะกินไหม
ใส่เร็ว
เอามันไม่เห็นสนใจเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ บ้ามันไม่สนใจเลยอะอะไรเนี่ยกินดีกว่าไหม
เอากินปลานี่ให้ปลาตัวหนึ่ง เอา
เอาเข้าไปกู <laughs> น้องแพนรูดรูด
นี่ได้ขนติดมือไหม
รูดโอ้ยหมูมีแหงมีแหง
นี่มีอยู่
มีเปล่าโอ้เยอะแยะเลยเอารูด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 
โอ้ยมี รูด
ไปดีกว่ากูไม่อยู่แล้วเฮ้ยมันทำอะไรเนี่ย
หนูจะไปไหน
<laughs> คันหลังอีหายเลย
นี่
รูดอีกรูดอีก
นุ้ยหนุ่มนุ้ยนุ่งนุ้ยเอารูดไปทางเดียว รูดไปทางเดียว
นะครับ
เหมือนเราหวีขนให้มันน่ะ
มือรูดนะครับ ดูหน้าตาก่อนโอ้
ดู ข้างหลังมัน
มันฟินมากมันฟินมาก อืดอ้อ
หน้าอยู่ หน้าเลิกลักในรูปหัวได้รูปหัวรูปหัว
ลูกหัวก่อนโอ้
โอ้ยโอ้ยชอบโอ้ยชอบโอ้
โอ้ โอ้ย
เจ้าขนมันสิ
นี่โอ้โห
วิขนอุ้ยถ้ารูดอีกหน่อยนี่ปึกเป็นแผ่นเลยนะพ่อ
โอ้เอาเหมือนในคลิปเลยให้รูดออกทุกตัวเลยอ่ะ
โอ้ยชอบอุ้ยดูมันเงยหน้าเงย
ฟินนะฟินแล้วครับเริ่มฟินแล้วครับ
อย่างงี้
ว้า
ดูมัน ดู
<laughs> ดูเล็บดูเล็บขยุ้มแล้วบึ๊บเอ้ยเอ้ยดูเล็บดูเล็บ
โอ้ยชอบชอบชอบโอ้ย ซื้อใน Shopee ตอนนี้มัน เหลือ20 บาท
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยมีของเล่นแมวด้วย
ขยุม นี
อีลาแกด้วยแกดูมันกี่เหรียญวะให้พี่กอยรูดด้วยพี่กอยรูดด้วย
่ อ่ะ ถอด พี่ก้อย รูดพี่กอยรูด
ให้พี่กรณ์รูดนะ
พี่กอยรูด
มันจะทำอะไรของมันวะ
เหรอ
นี่มีของเล่นนะครับ
ยัง
ไม่อยู่แล้วจะไปดีกว่า
ไม่ปล่อย อ่ะนอนไม่อยู่
เอานอนดีกว่านอนอ่ะรูด้โอ
โอ ย้
ยมีแหงครับมีแหง
โอ้ย
เนี่ยมันชอบเล่นตุ๊กตากลมๆของหนูแต่
โอ้ดูตามครับดูตามนะ
นี่ไมโลดูซิว่ามีอะไร
อ๋อ
ไมโลดูซิว่ามีอะไร ไมโลดูซิว่ามีอะไร
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูซิว่ามีอะไร
เฮ้ยจ้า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 เอ้ยยังวะ
เฮ้ยเล่นเฉยเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เล่นเฉยเลย
เอ้ยเอ้ยโอ้ ของเล่นครับของเล่น รึกรึก
เออมันเล่นเฉยเลยอ่ะ
เออเออ
เฮ้ยมันอย่างชอบเลย
กัดเลยดีกว่า
เฮ้ยลูกนี้หนูซื้อมาอีกดีกว่า
เอา
มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยไง
ขาด ขาด ขาดแล้วนี่แหละ
นุ้ย โอ
อย่าเขากัดเล่น
โอ้ดูดิ เนี่ย
โอ
ขนแม่งก้ระจุยเลยหนู
พ่ อหวีให้ยังไม่
ขนเยอะมากนะครับขนเยอะมาก
ดูมั่งดูมั่งดูมั่ง
พ่อหนึ่งนี่
โอ้โหนี่ครับโอ้โห
20 บาท
ดูมั่ง
เอาโชว์เดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปด้วย
ไหนกันนึง
นี่ครับ เดี๋ยวได้นะเดี๋ยวให้พี่กอยทำนี่ป๊อปนี่ครับขนแมวครับเดี๋ยวมองไม่เห็นจับไป เออนี่แหละนี่แหละ ป๊อป
นี่คือประโยชน์ของถุงมือ
ถุงมือเวลาเราลูดนะครับขนมันจะออกแล้วก็จะไม่ทำให้แมวขนร่วงใส่เรานะครับ
แล้วก็จะเหมือนแบบเป็นหวี
เป็นหวีผมแล้ว
แมวก็จะขนสวยขึ้น
ใช่แล้วขนจะนุ่มขึ้น
ดูดิตอนนี้ดูขนมันดิ
รูดอีกรูดอีก รูดอีก
โอ้ยชอบเยอะเลยชอบเยอะเลย
หนูรูดบ้าง หนูรูดหน่อย ให้หนูรูดหน่อย
นี่ครับทีมงานของเรานะครับสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับอ้าวไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปเลย
เอาไป
อะไรติดมัน
มานี่มานี่
เฮ้ยมันกัดออกยุดเอ้ากัดออกเราติดฟันแล้วทีนี้
ฮะ มา
สติกเกอร์
เอามารูดเอามารูดเอารูดเอาขนรูดออก
อันนี้เรา
อาปะทูแม่งไม่สนใจ
รูดครับรูดเอาฟินครับฟิน โอ้มันคืออะไรดูดหลังกูวะเฮ้ย
ดูพุงพ่อเลย อันนี้นี่ดิ่งดิ่ง้
โอ กูติดเต็มเลยโอ้โหนี่ดูผลงาน แล้วที่มีก็ปิดติ่งน้ำนี่ก็เวลามันกินน้ำนะครับมันก็จะ นี่โอ้
ชอบโอ้ยเขาชอบเขาชอบอ่ะ
ของโปรด
เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับนี่กัดเลยดึงขนออกหมดเลยมัน2 วันขาด
เปิดพัดลมมั่งดิ
รู้วันเดียวแย่งกันเล่น กิ่งหายหมดเฮ้ยพ่อมันกัดปลาด้วยพ่อ
มันนึกว่าของกินน่ะ
เฮ้ยปล่อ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 ยเล่นนึกว่าโอ้โหงับ
เฮ้ย นี่มันเล่นด้วยอ่ะ
<laughs> ให้มาโลเล่นเก่งเลยเอ้ย นี่ครับของเล่นแมวครับโอ้โห
ไหนปล่อยให้มันเล่นดิปล่อยมัน
เต็มเลยอ่ะ
โอ้ยชอบชอบชอบ
ครับเราซื้อมาเล่นนี่ปลาทูเอ้ยปลาตะเพียนนะครับกัดเลยครับนี่
อุ้ยชอบเลย อาชาดูดิ
อีไลมาเล่นว้าว โอ้ยสะบัดขาด้วย
ชอบเหรอคะโอ้ยหนูชอบเหรอคะโอ้ยหนูชอบ
กัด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  กัดกัด ปลากินปลา เออลายมาเล่นก่อนมาเล่นก่อนเออ
ให้มันเล่นก่อนอย่าเพิ่งไปรูดมัน
เออ ไปดีกว่า
กลัวจ่อย
โอ้ย ครับ
โอ้มัน
เดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่นะครับ
ไปใส่น้ำก่อนไปใส่น้ำก่อน
นี่เดี๋ยวไปถ่ายน้ำก่อนนะครับ